องค์ใดพระสัมพุทธ
สารธรรมเพื่อชีวิตพัฒนาจิตให้เกิดสันติสุข
วิสุท
โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก ขอนำเสนอข้อคิดคติธรรมเรื่อง ดีรอบทิศเพราะกัลยาณมิตรรอบตัว แม่น้ำลำคลองที่มีท่อน้ำทิ้ง ซึ่งมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนและไม่สะอาด ไหลลงจากทั่วทุกทิศเป็นประจำ หากไม่ได้รับการบำบัดไม่นานแม่น้ำหรือสายน้ำนั้น อาจเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นได้ หากทุกคนรอบทิศติดเชื้อโรคส่งต่อได้ การจะให้คนที่อยู่ตรงกลางห่างเชื้อร้ายพ้นอันตรายจากโรค ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ค่อนข้างยาก การกระทำของคนเราทั้งในเรื่องการคิดการตัดสินใจ และการยอมรับผลที่จะมีตามมาแม้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่หลายหนก็กลับส่งผลต่อส่วนรวมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิด ทั้งมิตรในเรือนเพื่อนในรั้ว คนในครอบครัว และคนรอบตัวทั่วทิศ ผู้คนรอบทิศและมิตรรอบตัวจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง หลักคำสอนเรื่องทิศหกได้แสดงความสำคัญของความเป็นกัลยาณมิตร เป็นทิศชี้ทางสร้างสิ่งดีงามให้แก่กันและกันไว้อย่างรอบด้าน มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า ครูอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา บุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง มิตรสหายเป็นทิศเบื้องซ้าย คนรับใช้หรือผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นทิศเบื้องต่ำ สมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน ถ้าทิศทั้งหลายดังกล่าวไม่ดีเสียโดยมาก ก็ยากที่จะให้ใครๆที่อยู่ระหว่างกลางดีอยู่ฝ่ายเดียว เมื่อมองไปเบื้องหน้าไม่มีบิดามารดาเป็นที่ยึดเหนี่ยว มองไปเบื้องขวาก็ไม่พบครูอาจารย์ที่จะอบรมแนะนำ มองไปเบื้องหลังก็ไม่พบญาติพี่น้องผู้หวังดี มองไปเบื้องซ้ายก็ไม่มีสหายที่เป็นกัลยาณมิตร มองไปเบื้องล่างก็ไม่พบผู้รับใช้ให้ความช่วยเหลือ มองไปเบื้องบนก็ไม่พบสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดี ซึ่งจะเป็นผู้ชี้ทางที่ถูกให้ ตรงกันข้าม มองไปทางทิศไหนก็พบแต่โรงหนังโรงละคร สถานอบายมุขต่างๆ และบุคคลต่างๆ ที่ชักนำไปในทางเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะเป็นเหตุชักจูงกันไปในทางเสื่อมเสียต่างๆ แต่ถ้าทิศทั้งหลายดีอยู่โดยมาก ก็ยากจะเสื่อมเสียได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายสับสน ผู้คนรอบข้างต่างมุ่งทำมาหากิน แสวงหาทรัพย์สินดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด แต่ไม่พึงลืมสิ่งที่เป็นยอดแห่งความดีงามในสังคม คือความเป็นกัลยาณมิตร เป็นทิศที่ดีให้แก่กัน จะช่วยกันรังสรรค์ครอบครัว สร้างสังคมรอบตัวให้น่าอยู่ ด้วยการดูแลกันในครอบครัว ไม่พาตัวติดหล่มถมเวลาให้กับโทรศัพท์และเทคโนโลยี จนเกินความจำเป็นและความพอดี มีไมตรีรอยยิ้มและเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน รักษาสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทุกก้าวย่างร่วมสร้างสุขให้ชีวิตด้วยการเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน
ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัตว์ สาธุ